เรื่องหลวงปู่มั่นฝากภาระพระพุทธศาสนาไว้กับหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ขาว หลวงตามหาบัว ปกิณกะธรรมหลวงปู่ชอบฐานสโม ระหว่างที่หลวงปู่ชอบฐานสโมกับหลวงปู่ขาวอนารโย เข้าไปสรงน้ำพระคุณเจ้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านนั่งถูขาให้องค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ขาวอนารโย ท่านเป็นผู้ถูแขน หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเป็นผู้ถูหลังให้องค์ท่านหลวงปู่มั่น องค์ท่านหลวงปู่มั่นพูดให้ทั้งสามฟัง ขณะที่กำลังสรงน้ำให้องค์ท่านอยู่นั้น องค์ท่านหลวงปู่มั่นพูดขึ้นมาว่า ท่านชอบ ท่านขาว ท่านมหาบัว พวกท่านทั้งสามในอนาคตข้างหน้าจะได้เป็นครูบาอาจารย์ของหมู่คณะประชาชน เป็นที่พึ่งของบริษัทบริวารได้อ้ายเฒ่านับวันจะแก่ชราลงไปเรื่อยๆ การเทศนาว่าการก็ไม่เต็มที่ เพราะธาตุขันธ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวย ภาระต่างๆในพระศาสนาต่อไป พวกท่านทั้งสามนั้นจะได้เป็นผู้ดูแลสืบทอดแทนเรา เราฝากพวกท่านดูแลภาระพระศาสนาต่อจากเราด้วย มีสัตว์โลกอีกมากมาย ทั้งหยาบ ทั้งละเอียดที่รอการสงเคราะห์จากพวกท่าน อ้ายเฒ่าจะอยู่ได้อีกวัน อ้ายเฒ่าจะตายวันตายพรุ่งไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ องค์ท่านหลวงปู่มั่นไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อน หลวงปู่ชอบท่านทราบว่านี่คือการส่งสัญญาณว่าองค์ท่านเตรียมจะละขันธ์นิพพานหลังจากการสรงน้ำองค์ท่านหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว ท่านนำเรื่องนี้มาปรึกษาหลวงปู่ชอบอย่างที่พัก หลวงปู่ขาวถามที่อาจารย์ใหญ่มั่น ท่านพูดแบบนี้ อาจารย์ชอบเข้าใจว่าอย่างไร หลวงปู่ชอบตอบหลวงปู่ขาวสั้นๆว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่น ท่านปลงสังขารแล้ว จากนี้อีกไม่กี่ปีหรอก ท่านอาจารย์ใหญ่จะนิพพานแล้ว ต่อมาหลวงตามหาบัวได้นำเรื่องนี้มาถามหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบท่านบอกหลวงตามหาบัวเหมือนกับที่ท่านบอกหลวงปู่ขาว แต่หลวงตามหาบัวท่านมีข้อสงสัยอยากจะถามคือเรื่องที่หลวงปู่มั่นท่านฝากภาระพระพุทธศาสนาไว้ให้ท่านทั้งสามรับช่วงต่อจากองค์ท่าน หลวงตามหาบัวท่านสงสัยจึงมาขอให้หลวงปู่ชอบอธิบายให้ความกระจ่างเรื่องนี้แก่องค์ท่าน องค์ท่านหลวงปู่ชอบจึงให้ความกระจ่างเรื่องแก่องค์ท่านหลวงตามหาบัว ท่านมหาบัวต่อไปข้างหน้าท่านต้องเป็นผู้ที่สำคัญในพระศาสนา ถ้าไม่เช่นนั้นอาจารย์ใหญ่ท่านจะไม่มอบหมายภาระพระศาสนาให้ ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใครสำคัญ ใครไม่สำคัญ วันนี้ท่านมหาบัวยังสงสัยอยู่ แต่วันข้างหน้าท่านมหาบัวก็จะรู้เองว่าอะไรคืออะไร ผมพูดแค่นี้ท่านมหาคงพอจะเข้าใจอยู่ดอก ให้ท่านจำเอาไว้ว่าท่านอาจารย์ใหญ่มั่นเมื่อกล่าวอะไรออกมาแล้วจะไม่เป็นอย่างอื่นเลย หลวงปู่ชอบท่านพูดให้หลวงตามหาบัวฟังเพื่อคลายความสงสัยที่ท่านมีในเรื่องนี้ ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีส่วนร่วมในสาระแห่งธรรมนี้ บันทึกเสียงอ่านโดย สรินรัตน์ ก่อเกียรติพิทักษ์